ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ปีใหม่ 2026 นะคะ หรือว่าอีเวนต์ปีใหม่ของเรานะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงแอดกันไหม พอดีว่าติดธุระนิดหน่อยนะ ก็เลยแบบไม่ได้มาทำคลิปให้คนดูดูเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เราก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว New Year Dragon นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลย ที่เห็นแต่ขาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเป็นตัว 60 โลกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห แบบเต็มหน้าจอแอนเต็มหน้าใจกันเลย วันนี้นะคะ แอดก็จะมาใช้น้องตัวนี้ในการรีวิวนะคะ ว่าน้องตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็ OP หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวที่เขาบอกว่ากากสุดๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะว่าจริงหรือฟ้าเกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ New Year Dragon หรือว่ามังกรปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เหมาะกับปีใหม่สุดๆเนาะ เจ้ามังกรตัวนี้นะคะ แอดเนี่ยได้มาจากไข่ New Year อันนี้นะคะ ก็หรือว่าไข่ 2026 ตัวนี้เนาะ เผื่อหลายคนสงสัยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมาจากไหนนะคะ ในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีตัวละครเข้ามา 6 ตัวนะคะ แล้วก็ตัว New Year Dragon เนี่ยจะเป็นตัวที่ 0.25 หรือว่าตัวที่หายากที่สุดนะคะทุกคน ก็จะมาจากไข่ New Year Egg อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนส่วนกันก่อนนะคะ เพื่อให้คนดูเนี่ย เห็นตัวโมเดลน้องให้ชัดเจนนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะสวยขนาดไหนเนาะ โอเคค่ะ เราก็เปลี่ยนส่วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูโมเดลของน้องก่อนนะคะ ว่าน้องเนี่ยหน้าตาแล้วแบบเท่ขนาดไหนนะคะคุณดู นี่เลย หน้าตาของน้องก็จะเหมือนมังกรสีฟ้าเลยเนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนกลายเป็นมังกรสีส้มแทนนะคะ นี่เลยนะคะ ตัว 60 โลจัมโบ้นะคะ รอบนี้เรามากับน้อง มังกร New Year กันนะคะ โอ้โห โมเดลก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เหมือนในการ์ตูนเรื่องเชคเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะคะ ว่าความสามารถของน้องเนี่ย คืออะไรแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ ความสามารถของน้องนะคะ ทุกๆ 9 นาทีนะคะ น้องจะทำให้ผลไม้ 20-26 ผลเนี่ยติดสถานะ First Walk นะคะ หรือว่าสถานะพุของเรานั่นเองนะคะ และทุกๆ 6 นาทีเนี่ยน้องจะใช้ผลไม้ที่ติดสถานะ First Walk เนี่ย 100 ผลนะคะ ในการทำให้ผลไม้เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็น Dragon First Walk Gear นะคะ หรือตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ปลาหมึกหรือว่านกยูงได้นะคะ ก็คือจะได้แบบ พลุในร้านค้าหรือเปล่านะคะ ถ้าแบบดูไม่ผิดเนาะพลุในร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นDragon First Walk เหมือนกันนะคะ ที่เป็นมีปีกเนาะ ตัวนี้น่าจะผลิต ตัวพลุมาให้เรานะคะ ทุกคนนี่เลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่น้องผลิตมาให้เราเนาะ ซึ่งเจ้า Dragon First Walk อันเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันจะทำให้ผลไม้เราเนี่ยมีโอกาสติดสถานะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีโอกาส ติดโบนัสหรือเปล่าหรือว่า อะไรเนาะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะคะว่าโบนัสเนี่ยคืออะไรเนาะเขาบอกแต่ว่าโบนัสเนาะแต่ว่าแอดเนี่ยลองใช้ไปแล้วนะคะไอ้เจ้าตัว Dragon First Walk ตัวเนี้ยค่ะ เจ้า Dragon First Walk ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มเวลให้กับสัตว์เลี้ยงได้นะคะ ทุกคนถ้าเรา แบบสุ่มนะคะ ถ้าเราใช้ไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเนาะว่ามันจะได้ผลไม้หรือว่าได้กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรเนาะเดี๋ยวเราจะลองใช้น้อง นกตัวนี้แล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการทดลองของเราเนาะ เขาบอกว่าทุกๆ 9 นาทีเนี่ยเขาจะ random ผลไม้ 20-26 ผลเนาะแล้วก็ทำให้ติดสถานะ First Walk นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะปลาหมึกอะสามารถก๊อปได้นะคะ ในส่วนที่ปลาหมึกก๊อปไม่ได้ก็คือจะเป็นตัวทุกๆ 6 นาทีนะคะ ที่ผลิต Dragon First Walk เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกันนะคะว่าปลาหมึกก๊อปได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปลาหมึกกันเลยนะคะ ใช้ปลาหมึกก๊อปในส่วนที่1เนาะก็คือทำให้ผลไม้ติดสถานะ First Walk นะคะ เพราะว่าส่วนที่2เนี่ยใช้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนใช้ผลไม้100กว่าผลเลย ใช้เยอะไปไหนเนี่ยไม่ลดด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะว่าปลาหมึกจะก๊อป ความสามารถ skill แรกกันหรือเปล่าเนาะปลาหมึกก็ก๊อปความสามารถแรกนะคะ ก็คือทำให้ผลไม้ติดสถานะ First Walk เนาะก็ ดูในจอได้เลยนะคะทุกคนผลไม้ก็จะสามารถติดสถานะ First Walk ได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอเวลา 6 นาทีกันนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะ ให้ Dragon First Walk แก่เราจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 20 วินะคะคนดู โอเค ตอนนี้เรามี 14 อันเนาะ ถ้าน้องให้จริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 อันนะคะ เดี๋ยวรอเวลาสักครู่นะคะ โอเคค่ะ น้องก็ใช้ผลไม้ทั้งหมด 100 ผลนะคะ ในการผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ ได้จริงนะคะคุณดูแต่ว่าใช้100ผลเลยนะคะ ก็ถือว่าแบบใช้เยอะมากนะคะ ในการผลิต 1 อันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองใช้Dragon First Walk ให้คนดูดูนะคะ ว่าน้องเนี่ย จะให้อะไรแก่เราเนาะ โดยการตัวทดลองเนี่ยจะเป็นตัวน้องนกอินทรีนะคะคุณดู เราก็จะถือแล้วก็กดใช้ไปเลยนะคะ น้องก็จะจุดเข้าสวนอย่างนี้เลยนะคะคนดู เพิ่มเลเวลจริงนะคะคนดูเมื่อกี้เลเวลน่าจะ14หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองกดใช้อีกรอบหนึ่งไม่มั่นใจ ใช่ค่ะคนดูเลเวลเพิ่มนะคะ ในการที่เราใช้อันนี้นะคะแต่ว่าแอดเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามันได้ทุกครั้งเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองกดใช้อีกสักรอบหนึ่ง อ๋อมันก็จะขึ้นถ้าแบบไม่ให้เลเวลมันก็จะขึ้น แบบเมื่อกี้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะแปลขึ้นไว้ด้านบนนะคะว่าเมื่อกี้แปลว่าอะไรเนาะเพราะว่าอ่านไม่ทันเดี๋ยวเราลองกดใช้อีกสักรอบหนึ่ง อ๋อทำให้ผลไม้ติดสถานะ First Walk นะคะถ้าไม่เพิ่มเวลให้สัตว์เลี้ยงในสวนเนี่ยก็จะทำให้ผลไม้ติดสถานะ First Walk นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ Dragon First Walk ไม่ติดสถานะใหม่หรือเปล่าอ่านไม่ทันเลย อันนี้ก็จะเพิ่มเวลปกติเนาะเดี๋ยวเราลองกดใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เราจะได้รู้เนาะ อ๋อทำให้ restock ได้ด้วยนะคะทุกคน สามารถ restock ได้ด้วยเขาบอกว่า restock ฟักทองให้เราเนาะ แล้วก็ ร้าน gear shop เมื่อกี้ดูไม่ทันนะคะเดี๋ยวเรา แปลขึ้นไว้ให้นะคะอีกสักรอบ รีร้าน seed shop ให้ด้วยโอเคเมื่อกี้เขาบอก dragon fruit เนาะดูซิว่ามีหรือเปล่าอุ้ยอันนี้สามารถใช้ dragon fruit อ้าวทำไม dragon fruit ไม่รีให้อ๋อน่าจะหมดเวลาไปเมื่อกี้นะคะน่าจะประจวบเหมาะพอดีเนาะอย่างนี้ก็สามารถใช้รีต้นใหม่ได้เลยนะคะเนี่ยถ้าแบบเรามีเยอะๆนะคนดูเพราะว่ามันมีโอกาสรีได้เนาะ ถ้าแบบ ส่วนมากโอ้นี่เลย โอ้เป็น buttercup นะคะเราดูซิ buttercup จริงหรือเปล่า buttercup จริงด้วยนะคะทุกคน แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเนี่ยมีเขาเรียกนะ OP เลยนะคะเอาไว้รีต้นใหม่ได้ด้วยเนาะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบสุ่มนะคะ นี่เลย Fiery ค่ะติดสถานะ Fiery นะคะ สรุปเลยนะคะเจ้าตัว Dragon First Walk หรือว่า Gear Dragon เนี่ยก็จะ1เลยนะคะเพิ่มเวลให้สัตว์เลี้ยง2ทำให้ผลไม้ในสวนเนี่ยติดสถานะ Furry 3ก็คือรีผลไม้หรือว่ารีร้านเกียร์ให้นะคะ จะเป็นผลไม้อะไรหรือว่าเกียร์อะไรเนี่ยก็แบบสุ่มเลยนะคะทุกคน ก็ถือว่า OP เลยนะคะทุกคน เจ้าตัวนี้เหมือน Lollipop 2เลยนะคะนี่เลย ถือว่า OP อยู่นะคะเนี่ยแต่ว่าใช้ผลไม้100ผลเนี่ยก็ถือว่า พอตัวนะคะพอตัวเยอะอยู่นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะเจ้าน้องมังกรปีใหม่ของเรา ความสามารถของน้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทำให้ผลไม้ติดสถานะเนาะแล้วก็ใช้ผลไม้ที่ติดสถานะนั้นทำให้เราได้ Dragon First Walk หรือว่า Dragon First Walk Gear นะคะ สำหรับแอดเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบมีเวลาเยอะๆเนาะปลาหมึกเนี่ยมันก็สามารถก๊อปได้อยู่แล้วนะคะทุกคนก๊อปความสามารถแรกนะคะก็คือทำให้ผลไม้ติดสถานะเนาะ เราก็ปลูกผลไม้ในสวนไว้เยอะๆนะคะถ้าเราแบบจะตุนไว้นะคะแล้วก็ลงมังกรสัก8ตัวไปเลยนะคะปลาหมึกก๊อปก็น่าจะทันกันอยู่นะคะ ผลไม้ติดสถานะปุ๊บแล้วก็จะได้ตัวเจ้า Dragon First Walk ตัวนี้เลยเนาะ ถือว่าดีนะคะสำหรับปีใหม่นี้ตัวใหม่มาน้องก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะคนดูที่แบบว่าทำให้ติดสถานะเฉยๆน้องก็ยังแบบว่าให้ Dragon First Walk มาให้เราใช้อยู่นะคะก็สามารถรีร้านเกียร์ได้เพิ่มเวลสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทำให้ผลไม้ในสวนติดสถานะใหม่ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้าน้อง Dragon First Walk นะคะสำหรับแอดเนี่ยแอดก็ให้9เต็ม10แล้วกันเนาะเพราะว่าหัก1คะแนนเพราะว่า ตอนที่แปลงเป็น Dragon First Walk เนี่ย ใช้เยอะไปหน่อยนะคะผลไม้100ผลเลยแต่ก็มันก็คุ้มเลยค่ะ <laughs> ก็คุ้มแต่ก็ใช้เยอะไปนิดนึงแอบใช้เยอะไปนิดนึงนะคะถ้า ผู้พัฒนาปรับให้ลดเหลือสักครึ่งนึงเนี่ยก็จะน่าจะดีนะคะ <laughs> หรือไม่ก็ทำให้ มังกรเนี่ย ทำให้ผลไม้ติดสถานะสัก 70-80 ก็ได้เนาะเพราะว่าใช้เยอะขนาดนี้ก็ควรนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้าตัวน้องคนนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมีครบกันหรือยังแล้วก็มีมังกรกันหรือยังเอ่ยถ้าใครมีOP หรือว่าคอมโบโหดๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะทุกคนก็ถ้าข้อมูลไหนที่แอดพูดผิดไปนะคะแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย